สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับอยู่กับช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ อยู่กับช่วง ความหูคู่รถไถนะครับ อี พี สองครับพี่น้องผม ครับคลิปนี้ผมก็จะมาถึงเรื่อง การตั้งคัดท้ายครับ อี พี สองก็ยังวนเวียนอยู่กับคัดท้ายคือเก่าครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอเกริ่นก่อนนะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับเฮ็ดมาสำหรับ รถรุ่น L นะครับ หรือว่าผู้ใดใส่ใบพัน ผานเป็นของ รุ่นอื่นนะครับ หรือว่ายี่ห้ออื่นค่ายอื่นนะครับกับเบิ่งเป็นแนวทางได้นะครับพี่น้อง อ่ะ ก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนครับพี่น้องครับ รุ่น L ยกตัวอย่าง แอล สี่สิบ ผานสีมีสองรุ่นครับ สำหรับ ตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าเพิ่นเอามาขายเนาะพี่น้องเนาะนะครับกะสีมี ถ้าเป็น สี่สิบสิเป็นผานใบยี่สิบสองครับ รหัส สอง สอง ห้า สอง สอง หก อี มันสิมี E โป กับ E Heavy ครับ E โป นะครับ มันสิเป็นหัวกระดอขึ้นครับนี่ครับหัวกระดอขึ้น E Heavy มันสิงอมา แล้วก็ ขานี่มันบ่คือกันครับ ขา E Heavy มันสิงอขึ้นสไตล์ แอล ห้าสิบ สไตล์ผาน แอล ห้าสิบ ครับ ตัวนั้น ภาษานี่เขาสิเอื้อนว่า ผานโค้งหนัก น้ำหนักผานอาจสิหลายกว่าตัว E โปนิดเดียวครับ กับบ่หนีกันหลาย คัดท้ายส่งคัดท้ายกะสิต่างจากตัว E โป แต่ว่า เทคนิคการตั้ง ตั้งคือกัน พี่น้องสังเกตห้อยครับที่ผมไถมา ห้อยสิเสมอ บ่มีห้อยคัดท้ายคัดคัดท้ายเปนะครับ หมายความว่าหยัง ก็คือ การตั้ง สมมติว่าเป็นผาน E Heavy ใบคัดท้ายมันสิตั้งตรงครับ เพราะว่าแกนนี่ หรือว่าอันช่วงคัดท้ายนี่ มันมันสิตั้งตรง นี่คือลักษณะของผาน E Heavy แต่ว่าผาน E Pro ครับ ผาน E Pro มันสิเอียง แต่ว่าถ้าแม่นเฮาจับมันตั้งตรงก็คือใบคัดท้ายมันก็สิแล่นตรง แต่ผมก็ยังบ่ค่อยมัก E Pro ปานใดครับเพราะว่าคัดท้ายมัน มันเอียง การตั้งคัดท้ายตั้งหยังมันมันก็บ่เชิงว่าตั้งยากครับ แต่ว่ามันบ่งามเบิ่งบ่งามตาครับยามไถ หรือสิยึดอันนี้เป็นหลัก ถ้าเป็น E E Heavy มันสิงองอกมาโลดครับมันสิบ่มีอันนี้ เฮาตั้งเวลาเอาลงดิน ตัวนี้มันสิมาอยู่ผีครับ อยู่ซื่อผี ละใบผานสิตั้งตรง วิธีการตั้งนะครับผมสิเล็งใส่ ถ้าเป็นใบผานยี่สิบสี่นิ้วของ แอล สี่สิบเจ็ด ผมนะผมสิเล็งใส่กลางดอกยางครับ เล็งใส่กลางดอกยางเลย แต่ว่าตัวนี้นั่น ผมสิเล็งใส่ขอบมันกับบ่เชิงว่าขอบปานใดครับเดี๋ยวผมยกหางให้เบิ่ง นี่ครับ เล็ง ผมบ่ได้เล็งตัวเทิงเด้อครับเด้อเล็งตัวลุมครับ เล็งอันทั้งลุมครับ มันสิจิกใส่ขอบดอกยางพอดี ถ้าเป็นถ้าเฮาเบ็ดในมันตั้งตรงปั๊บนั่นไถไถดีไถมอนไถงามครับ อันนี้ก็อยากงัดงัดแหน่จักหน่อยครับ บางคน ตั้งจนขัดละงางครับ เดี๋ยวเอาผานลง จังเบิ่งง่ายครับ บางคนตั้งคัดละงางเล่งใส่ขากามปู ถามว่านั่นไถดีบ่กะ มันสิดีกว่า กะตรงที่ว่า เขาสิบ่ไปยุ่งวุ่นวายกับสปริงเวทครับ เฮ็ดขวางละงางไว้ มันขัดกันละงางมันไถดีมันก็ อยู่พานไว้มันก็บ่เป๋ครับครับ มันก็บ่เป๋หลาย แต่มีข้อเสียก็คือลูกปืนขัดท้ายมัน ใส่ไปแน่ข้อคิดปานอูลูกปืนตัวนึงบ่ถึกๆเด้อครับ เขาเฮ็ดมา มันสมดุลกันแหละครับมี คัดท้ายมีสปริง ให้เอามาตั้งใส่กัน บ่นว่าตั้ง อันนี้ตรงๆบัดนี้ สปริงคัดท้ายบ่ตั้ง ไถมันก็อยากเป๋คือเก่าครับ แต่ว่าถ้าบ่อยากให้เป๋เลยพี่น้อง เบ็ดข้อมันขึ้นครับถ้าสำหรับผู้ใส่ E โปร เด้อครับเด้อ ผู้ใส่ E Heavy นั่นมันตั้งง่ายอยู่แล้วครับ เบ็ดข้อมันขึ้นตรงๆให้มันแล่นตรงๆครับคัดท้ายอย่าให้มันล่มเนี่ยนี่ นี่ล่มเนี่ยนี่บ่บ่ บ่แจ๋วปานใดครับ ไถอยู่ก็ บ่คือ ถ้าอยากให้มันตรงมันก็มีวิธีครับก็ยกผานหน้าขึ้นหลายๆแล้วขันแขนกลางเขาหลายๆแต่ว่าไถมันผัดบ่สู้ครับ มันบ่สู้หญ้าสู้ดิน จำเป็นก็ต้องให้มันจิก ถ้าแม่นเบ็ดง่ายผมจับเบ็ดแล้วครับนี่ เบ็ดต้องถอดไปเข้าโรงกลึงให้เพิ่น เอาเครื่องกดให้ ผมก็เลยไถไปจั่งซี้ล่ะ ผู้อื่นเพิ่นก็ไถอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ตั้งเอียงคือหมู่ครับผมตั้ง ให้มันแล่นซื่อๆไปโลดผมบ่ได้ตั้งให้มัน เล็งไปหาขาก้ามปูนะครับ สำหรับการตั้งสปริงคัดท้ายผู้ใดบ่ทันเบิ่งนะครับ ผู้ใดบ่ทันเบิ่งเข้าไปเบิ่ง อี พี แรกที่ผมเฮ็ดไว้เด้อครับเด้อ สปริงคัดท้ายดินแนวใดตั้งแนวใด ผมเฮ็ดไว้เบิดแล้วครับ เดี๋ยวผมไถให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ ว่ามัน แล่นตรงดีอยู่บ่หรือมันเป๋บ่ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทั้งรถเลยพี่น้อง รถอาจสิสั่นแห้งครับพี่น้อง แจ็คพี่น้องสิเห็นบ่เอาเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ พ่อใช่ครับพี่น้อง ย่านพี่น้องไล่ตา นี่แหละครับ ตามที่ ผมว่า นี่ ห้องมันมาตรงครับ บางคนเพิ่นตั้งเป๊กว่านี้ครับ ตั้งให้มันล่มให้มัน เบ็ด จังซี่ ใบคัดท้ายเบิดก็บ่เปลี่ยนนะครับบ่ขันสปริงขึ้นแล้วก็ มีแต่ ดันคัดท้ายให้มันเป๋ออกเรื่อยเป๋ออกเรื่อย ลูกปืนแตกซ้ำบาดนี่ครับบ่แม่นว่าซื้อแต่ใบคัดท้ายเปลี่ยนใหม่ได้เปลี่ยนเอาลูกปืน เฮาสิไปยึดตามที่เขาเอามาให้ก็บ่ได้ครับเดี๋ยวว่าเขามาส่งรถนั่นมาฮอดขันใส่ ตอกเปิกเปิกเปิกเขา แล้วเอาไปไถให้เบิ่งมันก็ ตอนเขาไถมันแม่นอยู่ครับไถเป๊ะแน่บ่แน่เฮาเห็นเนาะมันรถใหม่เฮาเฮาสิไป ว่าจังซั่นจังซี่เพิด จังใดล่ะเฮาก็ค่าเฮืออยู่นะพี่น้องค่าเฮือรถใหม่อยู่นะ แนวเฮาก็บ่ได้เรียนรู้นำเฮาก็บ่จักว่า ซ้ำนี่บ่เขาเอิ้นเป๋คือมันเป็นปกตินะครับพี่น้อง บ้านนี้เพราะเฮามาไถอีหลีมันบ่เป็นตามว่าที่แหละครับ บ้านนี้สิตั้งเองก็ตั้งบ่ได้แนว เขาก็บ่ได้บอกไว้ครับเขาก็ขันแล้วเขาก็ไป บ่ฮู้ว่าศูนย์บริการ แถวทางอื่นมันก็สิจักจังไดครับบางเทื่อเขาก็บอกครับบอกบ่ละเอียดครับพี่น้องเฮาต้องมาหาศึกษาเอง ครับผมก็เลยเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆนะครับเพื่อว่า สิให้พี่น้องได้ศึกษานำกัน อันนี้ก็เป็นผาน หาเนาะของผม แต่ว่าผมว่าผมมัก ถ้าหญ้าบ่หลาย บ่มีหญ้าแน่หญ้าออกจอกไอ้แจ้งผานหกก็ไถมอนรถดีอยู่ครับ แต่ว่าถ้ามีหญ้ามันก็สู้ผานหาบ่ได้ครับมันลมดี ผานหา มันลมครับ แล้วก็ ไถลมไถ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าจืดๆแน่ก้อนขี้ไถก้อนใหญ่ย่ำปั่นโอ้ยดากมันบีกินได้ครับมันแดงหลาย ครับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี้สักก่อนนะครับกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมี อี พี สามให้พี่น้องเบิ่งแน่นอนครับ สำหรับความหูคู่รถไถนะครับ สิเป็นหยังต่อไปนั่นพี่น้องกดติดตามไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาบอก ครับคลิปนี้ล่าพี่และน้องไปซ้ำนี้สักก่อนพบพ้อกันใหม่ อี พี หน้าคลิปนี้ไปก่อนละพี่น้องสวัสดีครับ